มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มนต์รักหนองผักกะแยงเปิดตัวสุดปัง ทำสถิติสูงสุดตั้งแต่ตอนแรกค่ะ ลงจอให้แฟนๆได้ชมกันเป็นตอนแรกนะคะสำหรับเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยง ซึ่งเป็นละครเรื่องแรกของนางเอกสาวโมเวนดา ในฐานะนักแสดงทางช่องสามประกบคู่กับพระเอกซุปตาณเดชน์คุกิมิยะนะคะ โดยละครเรื่องนี้บริษัทดูเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บี บี เอกนรีวชิระบรรจง ทายาทของผู้กำกับคุณภาพอย่างออฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจง และแดงธัญญาเป็นผู้ดูแลการผลิตค่ะ และ on air วันแรกค่ำคืนที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา บอกได้เลยค่ะว่าแค่ตอนแรกก็เกิด feedback ถล่มทลายทำเอามนต์รักหนองผักกะแยงทะยานพุ่งติดเทรนด์ top five ทวิตเตอร์ไทยอีกด้วยค่ะ ทั้งนี้มีการเปิดเผยว่าเปิดตัวตอนแรกมนต์รักหนองผักกะแยงทำสถิติสูงสุดยอดวิวการรับชมออนไลน์ในตอนแรกสูงที่สุดตั้งแต่มีการมาบน ซี เอช สาม Plus แล้วก็ True ไอ ดี ค่ะ สำหรับยอดวิวการรับชม ซี เอช สาม Plus นะคะ เป็นเรื่องแรกที่ทำสถิติสูงทะลุแสนตั้งแต่ตอนแรกซึ่งไม่เคยมีละครเรื่องไหนของช่องสามมียอดวิวในตอนแรกสูงขนาดนี้ค่ะ และ True ไอ ดี ก็ทำสถิติยอดการรับชมในตอนแรกสูงที่สุด ตั้งแต่มีการวัดยอดวิวมา ส่วนตัวเลขเรตติ้งจะมีการเปิดเผยอีกครั้งในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ